ต้นกล้ามาเที่ยวไหนครับเนี่ย ต้นกล้าอยู่ไหนครับวันนี้ เมก้า พลาซ่า เดินเล่นแถวนี้เลย ต้นกล้ามาดูของเล่นนะครับ โอ้วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ มาเดินเดินเดิน ของเล่นเยอะแยะเลย ต้นกล้ามาเที่ยว เมก้า พลาซ่านะครับ มาดูของเล่น ไปทางนี้เลยครับ ทางนี้เลย ของเล่นเยอะนะครับ อันนี้นี่ เดินไปเลย ขึ้นไหนเลื่อนเลยขึ้นไหนเลื่อนเลย ไปชั้นหนึ่งเลยครับชั้นสองเลย โอ้ ของเล่นเยอะนะครับ ฮัลโหลหันหน้ามาหน่อย ฮัลโหลเอ้ย ปึ๊บ ถึงชั้นสองแล้วนะครับไปเดินเล่นชั้นสองก่อน เดินครับ อืม ทางไหนดีนะ เอาอะไรดีครับตอนนี้ เอาอะไรดีครับวันนี้ ฮะ
สองอย่าง
ขึ้นไปชั้นสองเลย ชั้นสองครับต้องการขึ้นไปชั้นสอง มีของเล่นมากมายนะครับสำหรับ เด็กๆไม่ควรมาเดินนะครับ เพราะว่าจะหมดตังค์เยอะ ไปเดินเล่นกันอันนี้ก่อน นี่ครับ
ใช่ไหมเนี่ยหรืออีกชั้นหนึ่ง
นี่ครับโอ้ ก็ยังมีของเล่น อันนี้ชั้นสามแล้ว ตรงไหนต่อครับ วันนี้มาเดินทั้งวันครับ
แต่อันนี้ที่เรื่องได้
สำหรับเด็กๆนะครับ เสาร์อาทิตย์มาเดินเล่นนะครับวันนี้ต้นกล้ามาวันเสาร์ นี่ที่ก็สวยนะครับ
อันนี้แบบ
มีอะไรบ้างไหม
ลิเวอร์พูลเนี่ยข้างล่าง
นี่ครับ ลิเวอร์พูลครับนี่ของโปรดของ คุณพ่อนะครับนี่ลิเวอร์พูล นี่จะเป็นตุ๊กตาลาบูบูนะครับ
จริงๆต้องมีตู้โชว์อย่างเงี้ย
ต้องการตัวใหญ่ไหม
ต้องแบบ
ต้องการอะไรเนี่ยดูดิ โอ้ต้องการเห็นแบบนี้นะครับ
เราต้องมีตู้อย่างเงี้ยนะ บู ของโลหะ
ไหนกัปตันอเมริกาตัวไหน อ๋อเจอกัปตันอเมริกาด้วยนะครับ
ได้นะ
ทำไมใจสีแบบนี้
มีนะครับ ชอบตัวไหนครับ
ราคาแบบถูก
ชอบตัวไหนครับเนี่ย อย่างนี้ตะกร้าต้องซื้อตู้โชว์แบบนี้นะครับ เอาแบบนี้นะตู้โชว์แบบนี้ไหมครับ โอ้ตะกร้าไม่ยอมไปไหนนะครับนี่ สำหรับ เด็กที่กำลัง
900
ติดของเล่นนะครับ จะไม่ยอมไปไหนแบบนี้นะครับ ใช่ไหมครับ
นี่เป็นโมเดลเดี๋ยวไปดูอีกอันนึง
นี่ข้างบนเป็นก็อดซิลล่าครับ
มีก็อดซิลล่าเยอะเลยอะ
ใช่ครับ
อันนี้ของแท้นะ
นี่ของแท้นะครับ
ตัว10 บาท
ตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไรครับเนี่ย
อันนี้ไม่ชักก็อดซิลล่า
โอ้ไม่ใช่ก็อดซิลล่า อันนี้ไปเดินเล่นก่อน
บันไดอย่างนี้
อะไรที่ไม่เอาไม่เอาไม่ ห้ามจับนะ เดี๋ยวเราไปดูของที่เราจะ ซื้อกันดีกว่า
นี่
เรือองพายก็จะมีแล้ว
ต้องการจะเอาอะไรนะ
เรือองพาย
อันนี้จะเป็นพวก โมเดล
ดราก้อนบอล
เป็นโมเดลใช่ครับ
เป็นโมเดล ต้องมีตู้อย่างเงี้ยนะสวย
ต้องซื้อตู้แบบนี้ตู้โชว์เอาไว้ที่บ้าน
ตรงนี้
ใช่ไหมเดี๋ยวพ่อซื้อบ้านใหม่ก่อน เดี๋ยวพ่อจะมาซื้อบ้านใหม่ก่อน จะได้มีที่เก็บของเล่นอย่างนี้
นี่เหรอ บันไดนี่เหรอ นี่ไทยสิ
กล้าไหมเหรอ
ไม่
นี่ครับจะเป็นพวกโมเดล แล้วการนำทาง ต้นกล้าเดินได้ทั้งวันแบบนี้
ทั้งวันแน่เลย
ไม่เหนื่อย มันจะเป็นโมเดลเลี้ยวขวาเลยครับ ของเล่นมากมาย นี่
พอซื้อยกกล่องมันจะถูกกว่า
อันนี้จะเป็น โมเดลป่ะ
โมเดลไอรอนแมนครบซีรีส์
มีครบทุกเซตเลยนะครับนี่ Star Wars ข้างบน
มา
มีแล้วนะครับ
เป็นนมด้วย
ข้างบน Star Wars
ไหนเวนอมอยู่ไหน ไหนชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิเวนอมอยู่ไหน
มีสองร่าง
ไหน โอ้โหมีนอมด้วย อันนี้ตัวไหนตัวพระเอก
นี่ด้วย
นี่ด้วยเหรอนี่ร่างไหนครับ
อันนี้เรื่องธรรมดา
ร่างไหนครับ อ๋อร่างธรรมดาเหรอ
ถ้าร่างแบบอันนั้น
ไหน ไปมีต่อตรงนู้นมีเยอะ อันนี้มีเยอะเนี่ยโหนี่ มีแมงป่องด้วยเนี่ยอันนี้อะไรครับที่เป็นหัวงูนี่อะไร
ลิซ่า
ลิซ่า มี นินจาเต่าป่ะครับ นินจาเต่าใช่ไหม นี่ไง
ฟ้าเนี่ย
นี่ใช่เหรอ
เคยมี
อุ้ยปลา
เคยมี
เป็นโมเดล อันนี้เท่าไหร่ครับ399 บาท 400 400
อืม
โอ้ลาบูบูเหรอไหน ของเพื่อนสิ ต้องการเจออะไร
บูบู
ลาบูบูนะครับนี่ตัวอะไรครับ 2,000 นะครับ 2,000 เดินผ่านไปก่อนครับ
แอมโมเดล โซนโมเดล
วันนี้น่าจะหมดหลายพันนะครับ
เรื่องน่าจะอยู่โซนนี้ก็เป็นห้องโมเดล น่าจะโซนนะครับ เป็นขนมเหรอ เฮ้ยน่ารัก
อันนี้จะเป็นอะไรครับ
อะไร 3,500
5,500 อันนี้จะ 3,500
ป๊าป๊าเคยเลี้ยงอะไรมั่งอ่ะ
มันเซ็ตไงมันเป็นเซ็ตมันเป็น
ป๊าป๊าเคยเลี้ยงอะไรมั่ง
เสร็จข้างล่างเป็นผักนะ เป็นผัก
มีอะไรหัวใจ
นี่เป็นเครื่องในนี่
ข้างในไหน
เครื่องในไก่ครับ
ไหน
นี่ไงสีแดงนี่
เขาเล่นกันของศิลปิน
แดงๆคืออะไรอ่ะ
ใช่นี่ก็จะเป็นพวกกบสัตว์ประหลาด
ป๊าป๊าแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ
ตับเนี่ย
ตับ
มันกินตับกุ้ง
นี่
ต่อ
มันจะเป็นโมเดลรถนะครับ
ว้าว
เบาๆเบาๆครับ โมเดลรถนะครับ นี่จะเป็นรถของเล่นก็มน้อง
ป๊าป๊าดูมาดูมาดูนี่
โอ้ เครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินเหล็กนะครับ
เยอะมาก
ตามเท่าไหร่200 บาท
ก็อยากได้แบบนี้เหมือนกัน
นี่ตู้โชว์นะสวย
เดี๋ยวเราซื้อตู้โชว์ก่อน ไปเราซื้อได้อย่างครับวันนี้ มันจะเป็นรถนะครับก็อยู่ชั้น3
โยก
เม กาพลาซ่า
โมเดลนี้นะตัวนี้
รถดาวน์วันนะครับ ต้นกล้ามาหาอะไรครับวันนี้ ต้นกล้ามาหาไดโนเสาร์นะครับวันนี้ยังไม่เจอ
โทรมาหาอะไรไม่ถามโทรถาม เดินไปก่อน
วันนี้เดินทั้งวันครับ มีของเล่นเยอะ
ตรงนี้โซนโมเดล
อืม
ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็400หนึ่งของร้าน
นี่นี่แบบ400นะครับ
คนเยอะเลย
นี้
เยอะ
ชั้นบนอีกไหม
อยู่ชั้น4ป่ะ
ชั้นสี่ป่ะ
ไปอีก
ไป
ชั้นสี่
ตรงนี้เป็นโมเดล
ไปจะถึง
โดดเลย1 2 3โดดแล้วครับนี่ กล้าเจอจากไคจูโอ้โห
นี่น่าอยู่ตัวที่แบบนี้เนี่ยซื้อเนี่ยนะเต็มเลย
จิ้งจกตุ๊กแกเขาไม่เอาแบบนี้ดิ อันนี้เรามาถอย อันนี้พิวจี้ทาเลตไปใช่ไหมวันนั้น วันนั้นเราถอยตัวนี้ไปนะครับ ตัวแดงนี่ วันนั้นเราถอยตัวนี้ไป โอ้ชั้นนี้ก็เยอะนะครับ สวยไหมข้าไม่วิ่งเล่นนะครับ โอ้อะไรครับนั่น ก็อดซิลล่ายักษ์เหรอ
หัว
นี่มีตู้โชว์
ตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
16,000ครับ
อันนี้ตู้โชว์
อะไรล่ะ
16,000
16,000
เดี๋ยวเก็บตังค์กันมึงนะครับ
เป็นหมื่นเลยเหรอ
เก็บตังค์ซื้อของเล่นให้เด็กก่อน
เฮ้ยจำไม่ได้
สวยตัวนี้ไง
เอา สาวคาเมล่า
นี่ครับ
สวย นี่ของแกด้วย
ไม่ใช่
ต้นกล้ายังไม่ได้เลยนะครับ ไปดูของเล่นต่อครับ
ไป
นี่เป็นโมเดลเหมือนเดิมที่เราอยู่ที่ชั้น3นะครับ นี่คือที่ทำ
แต่ผมไม่ขายนะ
ตัวนี้เท่าไหร่ 6,500 เป็นกัน
ใช่
ก็เจอยัง เจอที่ของอยากได้ยังครับ
เท่เลย
เจอยังของที่อยากได้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับแล้วก็จะเอาอะไร วันนี้จะเอาอะไรครับ
เราจะล่ายา
ก็อดซิลล่าครับโอเคต้นกล้ากำลังเดิน ตามหาก็อดซิลล่ายานอยู่นะครับ อันนี้ใช่ป่ะครับ อันนี้เป็นโมเดลนะครับ
ได้
มานี่ก่อนมานี่ก่อน อันนี้อะไรโมเดลเยอะแยะเลย
ตกใจหมดเลย
รอ ป้าก่อน นี่ ก็หาก็อดซิลล่ายาน อันนี้อะไรเนี่ยคิงคองโอ้นี่เป็นพวกเบจิต้านะครับดราก้อนบอลแซด นี่ครับ รวมร่างของโงกุนนะครับนี่ มาตามกันได้นะครับที่ เมกาพลาซ่า วันนี้คนเยอะมาก เจอยังครับ เจอยัง เจอแล้วเหรอ
อยู่ร้านไหนร้านนี้เหรอ
เจอของที่อยากได้ยัง
ยังไม่
โอ้โหต้นกล้ามา วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ เขายังไม่เปิดใช่ไหม ของที่เราอยากได้ยังไม่เปิดใช่ไหม ถ้าอยากได้อะไรครับ
ป๊า ตัวยักษ์
เราจะเอา อะไรนะ ไดโนเสาร์ใช่เหรอ
เอา
อะไรครับ
มันก็มีเยอะขึ้นนะ
เดี๋ยวสิ
สกุชชี่อันนึง
เจอยังครับ ถ้ารอนี่ก่อน
มีแต่ลาบูบู
ลาบูบูเหรอ
ตรงนี้
ถ้าเจอลาบูนะครับ ก็ตาลาบูบู ก็ตาลาบู
อยู่ร้านนั้นน่ะ
นี่
เข้าไปดู
มันจะเป็นหุ่นยนต์
การส่วนมากที่ฉันเห็นนะสีฟ้าหมดเลย
ขึ้นข้างบนนะ
เราก็อยากได้เครื่องบินเหมือนกัน
เครื่องบินเหรอ
พ่อ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่รอบหน้าครับ อันนี้อะไรกับก็อดซิลล่าวะเนี่ย
นี่เป็นเลโก้
เลโก้ไม่เอาครับ วันนั้นเราถอยเลโก้ไปแล้ว
โอ้ย
เอาละครับนี่จะเป็นลาบู ตุ๊กตาลาบูบู ของเล่นครับ นี่
ว้าว
ของเล่นเยอะครับ
ของนี้ของว่า ลองเข้าไปดูซิมีไหม
มาเจ้าตัวไหน น่าจะเจอของที่ถูกใจแล้วนะ
ขอซื้อละ
แต่ก็ชิล่ามให้เหรอ อันนี้อะไรคิงคอง ต้นกล้าเจอร้านที่ถูกใจแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า
ลองดู
ต้นกล้าจะเอาตัวไหนกัน
มีแล้ว มีชิ้นร่างกาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เปิดเบาๆลูกเปิดเบาๆ
เราอยากได้อันนี้เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้มันแถมมาเกมเมดด้วย
แล้วก็อยากได้อันนี้
อ่ะลองดูมันมีเยอะมันมีเยอะ
เอาตัวเดียวตัวเดียวพอ
ก็อยากได้อันนี้มาก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไหน
ก็อยากได้อันนี้มาก
อุ้ย หลังมันเป็นหลัง
ใจเย็นๆลูกใจเย็นใจเย็น
เนี่ย อยากได้ มากเลยอะ
อยากได้ตัวนี้ตัวเดียวนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพักดูก่อน
ป๋าดูนั้นให้หนูก่อน
อยากได้อันนี้
ตัวนี้ใช่ไหมแล้วมันมีไฟแถมไหมตัวนี้นี่มีอยู่เนี่ย
ตัวนี้ตัวเดียว
อันนี้ชิ้นยังแต่
แล้วไม่เอาสีชมพูอะไรแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ
สีชมพูก็มีเนี่ย
เอาสีชมพูไหม
มันเป็นอีวัว
เดี๋ยวไปปามดูนี่ก่อนเดี๋ยวก็กลับมาดูกัน
เอากลับมาลูกมันมีเยอะมาดูก่อนตัดสินใจก่อนเดี๋ยวเผื่อซื้อไปแล้วเดี๋ยวมาเอาอีก
ไหน
แล้วก็เลือกให้ที่ชอบ
เจอยัง เจอตรงนั้นเหรอ เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
ขยับ ทุกสิ่งแล้วขยับได้ทุกจุด
ไหนอ่ะ
หูอันนี้เท่กว่าอีก
เดี๋ยวบอกป้ามา
อุ้ยป๊าป๊า ป๊า
นั่นเป็นชิงครับ
ป๊า ป๊า
แล้วก็เล็กมาถูกครับไม่รู้จะเอาตัวไหน
มาทับของ มาดูที่เดิมมาดูที่เดิม บัวซักของ
เจอแล้วต้องกล้า มันเจอครับไม่รู้ว่าจะเลือกเอาตัวไหนดี ต้องกล้าได้ของเล่นแล้วครับ มาดูกันครับว่าต้องกล้าจะเอาตัวไหนนะครับ จะเป็นของล่าสุดตอนนี้ ต้องการน่าจะได้แล้วครับ
ไม่เอาสีชมพู อ๋อไม่ใช่ครับไอตัวแฝงที่มันแถมตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้กล่องเท่าไหร่เนี่ย เราไม่เอาตัวนั้นน่ะ
ตัวไหนเมื่อกี้เห็นจะเอาตัวนี้
นี่มันภาคนี่นะลูกไม่เอาภาคใหม่ไปเลยเดี๋ยวร้องเอาภาคใหม่อีก
2021
แต่ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ โอเคไหมครับ เอาตัวไหน
นี่ตาโตนี่ก็สวย
ตรงนี้ต่างประเทศเขาซื้อกัน คนไทยก็เคยซื้อแล้ว
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ได้ตัวเดียวนะได้ตัวเดียวนะ
โอเค
ไปเรื่อยไปเรื่อย
โอเคตกลงเอาตัวไหนก็คือเอาตัวนั้น
ไปเรื่อย
ห้ามเปลี่ยนใจ
ขอดูก่อน
เดี๋ยวของป๊าป๊าก่อน
อุ้ยต้องการเห็นสีฟ้าฟ้าต้องการเห็นสีฟ้าฟ้า
ได้เลย นี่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 
นี่
เห็นสีฟ้าฟ้าเนี่ย
ดูตัวนี้ก่อน
มีสีชมพูด้วยนะ
เดี๋ยวจะ
เฮ้ยมันไม่มีข้อศอกนี่ ดูมีแต่หน่อยนึงเนี่ย
ไหนอะ
อุ้ย ต้องการเห็นสีฟ้าฟ้าอันนี้
ไหนได้ยัง
ตัวไหนอันนี้เหรอ
ใช
ตกลง่ตัวนี้คือตัวนี้นะ
กล่องมันยับนะลูก
จะเอาอ่ะ จะเอา
ได้ยัง มันบอกเพื่อนนี้ได้ยัง
ได้แล้ว
ต้องการได้ก็อดซิลล่าสีอะไรครับเนี่ย
ว้าเหมือนกันเลย
สีฟ้า โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องการได้ของเล่นแล้ว
เว้ย
เดี๋ยวรอของป้าก่อน
ทำไมมีแต่อันนี้แหละเซตเดียวกันเขา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องก้าด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ